ปูถามถึงเรื่องสัญญานิดนึงเห็นว่าล่าสุดแบบใกล้จะหมดสัญญาแล้วกับช่องเจ็ด
ปีนี้ก็คงยังมีอยู่นะคะ ยังมีละครกับช่อง7อยู่ยังไม่หมด
จริงๆเราเหลืออยู่อีกเยอะยังไงบ้าง
ก็คงไม่ระบุแต่ปูอยู่ที่ไหนปูก็เต็มที่กับที่นั่นช่อง7ก็เป็นบ้านปูมาหลายปีแล้ว แล้วปูก็ไม่เคยลืมบุญคุณสิ่งดีๆที่ช่อง7ทำให้ ก็ขอให้เราเป็นพนักงานบริษัทคนหนึ่งเราอยู่ที่ไหน เราก็เต็มที่ที่นั่นเรื่องของอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีดีกว่า
ปูมีคนเมาเป็นเดือนเลยว่าแบบมิถุนายนนี้จะหมดแล้วเลย
อุ้ยยังไม่หมดแน่นอนมิถุนายังถ่ายกันอยู่
เหลือกี่ประมาณกี่ปีคะบอกได้
ขอไม่ระบุดีกว่าเพราะบางครั้งปูรู้สึกว่าเวลาโดนข่าวเรื่องการย้ายช่องเยอะสิ่งดีๆที่เรารู้สึกด้วยกันมาหลายปีอ่ะมันจะเสียหายก็เลยไม่อยากปั่นข่าวเรื่องนี้สักเท่าไหร่
ค่ะแล้วตอนนี้มีละครอยู่ช่องกี่เรื่อง
ก็มีเขาติดต่อมา2เรื่องนะคะ ที่วางตัวอยู่ แต่ว่าปูยังเลือกอยู่ว่าจะได้เรื่องไหน ค่ะ
แต่คือมีแน่ๆเรื่องหนึ่งปีนี้
มีแน่ๆค่ะมีแน่ๆไม่ห่วงเลย
แล้วก็ล่าสุดมีช่องบันเทิงช่องหนึ่งบอกว่าอักษรย่อนางเอกปอปาควงแฟนขึ้นคอนโดย่านสุขุมวิทมันก็เลยเหมือนแบบโยงมาเป็นเราหรือเปล่าปอปาปูอะไรอย่างเงี้ย
ปอปาก็เยอะนะยู
อ่ะ
<laughs> อ๋อก็เฉยๆอ่ะข่าวอย่างเงี้ยเจอมาบ่อยแล้วไม่ซีเรียส
จริงๆเคยควงโน้ตไปแบบแถวสุขุมวิทอะไรอย่างงี้บ้างไหม
บ้านปูอยู่แถวสุขุมวิทค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่แถวสุขุมวิทค่ะก็จริงๆไม่ซีเรียสแหละ
ตกใจไหม
หรือจริงๆมีเล็งแบบว่าอยากซื้อคอนโดหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะแบบวางแผนไว้อะไรอย่างเงี้ย
ไปดูอะไร
ก็มีดูนะคะแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย ใช่
เคยชวนเขาไปดูด้วยกันไหมคะคนเลยเข้าใจผิดว่าไปด้วยกันขึ้นคอนโด
แต่ก็ ยังนะบางครั้งอาจจะเบียดไปกินงานวันเกิดเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ไหมเพราะมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะไปบ้านเพื่อนอะไรเงี้ย แต่ไม่ซีเรียสชิลมาก <laughs>
อื แต่เขา
ข่าวแรงแล้วภาพลักษณ์เสียหายไหมคะ
โอ้ย
เจอมาเจอ
นี่จิบจิบค่ะเรื่องนี้กลัวอะไร
อืม
<laughs> ความจริงก็คือความจริงค่ะ
โดนมาเยอะแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะสบายมากจริง อยู่ทุกวันนี้อย่าซีเรียสทำทุกวันที่ดีที่สุดอารมณ์ดีทุกวันพอ
อย่างเรื่องคอนโดที่ไปดูนี่คือจะซื้อหรืออะไรไงบ้างไหม
ก็ยังไม่มีนะจริงๆธรรมดาคนเราขับผ่านสวยก็อาจจะเข้าไปดูแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี plan ที่จะซื้ออะไรนะจริง
คือทุกวันนี้อยู่คอนโดหรืออยู่บ้าน
ๆอยู่พ่อแม่ค่ะสุขุมวิท
ไม่เป็นอ๋อเป็นบ้าน
ค่ะ
อืม
จริงๆอยากมองเป็นเรือนหออะไรอย่างเงี้ยเลยไหมคะล่วงหน้า
โอ้ยไม่เอาอย่าปั่นข่าวแต่งงานเดี๋ยวไม่มีใครจ้าง <laughs> จริงๆยังไม่พร้อมค่ะทำงานได้อยู่
อาปูจ๋าเห็นว่าจริงๆวันนี้เราต้องไปปารีสใช่ไหม
ไม่นะคะของปูมีเปิดตัวพรีเซนเตอร์วันนี้ก็เลยไม่ไปแต่ช่วงนี้ไม่ได้ไปปารีสแน่นอนค่ะ เพราะปูว่าปูรับผิดชอบงานไหนที่นี่ก็ต้องงานที่นี่สำคัญก่อน
แต่ก็ยอมรับว่ามีคิวมีคิดจะไป
มีค่ะมีคิวถ้าคิวไปทำงานต่างประเทศต้องเป็นคิวที่ confirm หรือไปกับนิตยสารอะไรเงี้ยค่ะปูถึงจะไปแต่ถ้าแบบแค่ไปดูโชว์เงี้ยปูคงไม่ไปเพราะปูติดงานที่นี่จริงๆ
คือถามถึงเราทุ่มทุนสร้างขนาดนี้เหมือนว่าเราจะสยบข่าวการลดค่าตัวรับพรีเซนเตอร์
อะไรนะคะโทษทีค่ะ
เราแบบสยบข่าวลดค่าตัวหรือเปล่าลดทุนแต่ละงานอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าลดผลอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะจริงๆปูว่าปูอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วถึงปูอายุไม่เยอะแต่ปูก็อยู่มาสักพักหนึ่งแล้วแล้วปูก็รู้สึกว่า อะไรที่มันจะเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเราเอง แล้วปูก็วางมาตรฐานปูว่าราคาปูอยู่ตรงนี้ ปูไม่เคยลดราคาตัวที่จะปัดโฆษณาใคร เพราะว่าถ้าจะเป็นของเรา มันก็เป็นของเรา ถ้าไม่ใช่วันนี้ก็ต้องวันหน้า
อย่างตอนนี้พรีเซนเตอร์ที่รับจริงๆมีประมาณกี่ตัว10ตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
10ตัวขึ้นค่ะ
10ตัวคือ
ได้ข่าวว่ามันมีถึง14 15ตัวเลยตอนนี้ถึงไหม
ไม่ถึง 45ก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
จนจำกัดก็จับไปว่าติดโพแบบว่าเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ไปแล้วของปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆปูว่าที่ปูมาทางสายสุขภาพก็อาจจะช่วยแล้วแบบมาสาย inspiration คนเลยรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วสินค้าก็อยากได้ผู้หญิงที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงคนอื่น
อืม
ก็ถือว่า ใครๆก็รู้ว่าข่าวปูมาก่อนเป็นยังไงและการที่เราพลิกเปลี่ยนชีวิตตัวเองและเปลี่ยนทัศนคติตัวเองให้เป็นข้อดีกับตัวเราและคนรอบข้างมันก็เป็นเรื่องที่ดีอ่ะมันเป็นกำลังใจให้ปูทำดีไปเรื่อยๆ
อืมแล้วมีพรีเซนเตอร์ติดต่อมาอีกไหมคะ
มีค่ะมีค่ะเดี๋ยวเดือนนี้ก็มีเปิดตัวอีกค่ะเจอกัน
ยังรับต่อไหวไหม
ก็มีแรงรับค่ะจริงๆก็เราเป็นตัวแทนนักแสดงช่อง7เราก็ทำเต็มที่ให้กับเราผู้จัดการช่องทุกที่อยู่แล้วค่ะ
อันนี้รวมถึงเมืองนอกด้วยไหมคะที่แบบ14ตัว
มีค่ะมีสินค้าเมืองนอกค่ะเปิดตัวเนี่ยไม่กี่เดือนแล้ว Under Armour ก็เป็นของเมืองนอกอยู่แล้ว
จะกลับมาทวงตำแหน่งเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ไหมคะ
ไม่ค่ะปูคงไม่เป็นเจ้าแม่ปูเป็นปูละค่ะแต่ก็ขอให้เป็นปูนานๆแล้วก็คงจ้างต่อไป
อืม
สะสมไปเรื่อยๆดีกว่า
ก็จะได้เห็นโชว์ปังๆอย่างนี้อีกหลายงานใช่ไหมคะ
ก็หวังว่าจะมีไม่ให้เบื่อเนาะ
อืมส่วนใหญ่พรีเซนเตอร์เราจะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพเรามีวิธีเลือก
สุขภาพกับ beauty อะค่ะสองอย่างความงามกับ beauty กับสุขภาพ
คือเราเลือกรับใช่ไหมคะ
ก็ไม่เลือกนะจริงๆรับ ใครสนใจเสื้อผ้าออกกำลังกายก็รับค่ะแต่ก็ขอให้เป็นสินค้าที่เราคิดว่าเป็นสินค้าคุณภาพแล้วก็เราทานจริงใช้จริงเหมือนชุดชั้นในบีมีวาโก้ก็ใช้มิสทีนก็ใช้มาสักพักหนึ่ง